สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอายังอยู่ต่อกันกับทีมงานรุ่งสุริยันครับพาคุณผู้ชมมาดูงานแพ็คคู่อีกแล้ว อยู่กับเจ้า Caterpillar 320D อันนี้เป็น D1 นะครับ ทำงาน คู่กันกับ 320V อันนี้เป็น V1 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดู คุณหลานก่อนแล้วกัน 320D นะครับ มาเป็น 320D ตัวแรก ทีมงานรุ่งสุริยัน เอาเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะถ่ายอยู่ 2 คันนะอาจจะหมุนไปหมุนมานะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพามาดู 320 V1 กันด้วยหรือว่า V1 เสียงเครื่องเสียงปั๊มเงียบดีเหมือนกันแต่ว่า มันจะมีเสียงพัดลมหน้าเครื่องครับที่ดัง หรือว่าพัดลมหม้อน้ำ สายพานน่าจะหย่อนนะ เจ้า V1 กับ D1 นะ ตอนนี้เห็นบอกว่าใช้เครื่องเดียวกันกับ Cat E 200B นะ เป็นเครื่อง Cat 6 สูบ128 แรงม้า แล้วก็คลิปนี้ผมจะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมาบอกกัน ว่ารถขุดแคทคันนั้นเนี่ย เป็นเครื่อง common rail หรือว่าเป็นเครื่อง direct นะ สังเกตยังไง เดี๋ยวจะพูดกันในคลิปนี้ครับ เอาไว้ไปปลายคลิปแล้วกันจะบอกนะ จะบอกว่าคันไหนเครื่อง direct คันไหน เครื่อง common rail สำหรับ Caterpillar 320D นี่มันจะมี 2 แบบนะครับ มันจะมีรุ่นที่เป็นกระบอกสีดำ แล้วก็มันจะมีรุ่นกระบอกสีเหลือง เพื่อนๆพี่ๆนะ FC พอจะทราบไหมครับว่า มันแตกต่างกันตรงไหน ระหว่างกระบอกสีดำกับกระบอกสีเหลือง ของรุ่น Cat 320D นะครับ ถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับคอมเมนต์ตอนนี้เลย คอมเมนต์ตอนที่ผมพูดนี่เลยนะครับคอมเมนต์เลย ทรง boom arm นะครับ320นี่ หรือว่ารถขุด Cat นะครับตั้งแต่ตระกูล E 120 E 200B นะครับ Cat 320 320D นี่ หรือว่าปัจจุบันนี้ยังเป็นทรง boom arm แบบเดิมแบบเก่าอยู่นะครับ ต้องยอมรับว่า boom arm เขาแข็งจริงๆไม่มีปัญหาดามร้าวแตกหักง่ายๆนะครับ เอาครับผู้ชมครับเราลองมาดูกันที่ว่าระหว่างกระบอกสีเหลืองกับกระบอกสีดำ ถ้าเป็น 320D นี่มันจะมีกระบอกสีเหลืองด้วย นะครับแล้วก็มีกระบอกสีดำด้วยนะครับ กระบอกสีเหลืองคือเครื่องยนต์แบบ Direct Injection นะครับ ส่วนกระบอกสีดำเป็นเครื่องยนต์แบบ Common Rail นะครับ อันนี้ ก็ ผมหาข้อมูลมาจาก เว็บไซต์นะครับของต่างประเทศนะ ถ้ากระบอกสีดำคือเครื่องยนต์แบบ Common Rail ครับ Common Rail แต่ถ้ากระบอกสีเหลืองแบบนี้นี่กระบอกสีเหลืองแบบนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับ อันนี้ก็คือข้อสังเกต ของรุ่นที่เป็น 320D พอมาเป็น 320D2 นี่รู้สึกว่าจะเป็น Common Rail หมดแล้วครับ 320D2 ขึ้นมา 320E 320 Next Gen หรือว่า GC นะครับ จะเป็น Common Rail หมดแล้วนะครับจะใช้กระบอกสีดำ อันนี้ใครทราบแล้วก็ปล่อยผ่านนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ทราบก็เอาเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นสเปคหรือว่าข้อมูลคร่าวๆของเขาแล้วกัน ตัวนี้เป็นเครื่อง6สูบเทอร์โบได้เลย common rail ครับ138แรงม้านะ roller 7ตัว carrier 2ตัว bi-track 80เซน ใช้ปั๊ม Caterpillar ตัวเองเลย138แรงม้า พวงขี1คิว ก็138แรงม้าส่วนตัวนี้128แรงม้าครับเป็นเครื่อง Direct Injection นะ128แรง เอาครับก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First ให้กับช่อง YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ เจ้า Caterpillar 320B1 แล้วก็ 320D1 นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาละครับ E200B 320V1 320V2 320B แล้วก็จะเป็น 320D 320B2 D2 320E แล้วก็เป็น 320 Next Gen นะครับ